อะไรอ่ะ
โปรนะคลิปเนี้ย เสร็จยังสาว
ปล่อยโปรส่งท้ายปีใหม่
ลดไปเลยลูกละ500
อันนี้คือเรื่องจริงนะ อันนี้คือโปรจริงไม่ได้แบบว่าไม่โจ๊ก คือโปรจริง
มีโจ๊กด้วยเหรอ มีโปรจริงกับโปรโจ๊กเหรอ
เออ ไปดูราคาเก่าได้ 3,000 ส่งท้ายปี
ลดไปเลยลูกละ500 บาท
เฮ้ย ส่งท้ายปีของแท้เด้อลดจริงลดจริงไม่ได้
ไม่ลดหลอกๆนะ
พูดเล่นนะ
ลูกละ500 บาท
ใครจะเอา เอาเลย อันนี้กระดุมยังไม่ได้ไอ้นี่เลย
ไม่เจาะเลยอะ
ของแท้เลย
ของแท้แท้วะ
ลงใหม่ๆเลยพี่เพิ่งจะลงของไป งอเยอะไป อันนี้ก็สวย
ลูกค้าฉันร้องไห้แล้วมั้ง3,000
เพิ่งจะโปรค่ะเพิ่งจะโปรค่ะเนี่ย
วันแรกอะพี่ ขอแชร์ลงกลุ่มผู้ปกครองหน่อยได้ปะ นะพี่เจน คนติดตามเยอะอยู่ เหรอ
เธอไม่เห็นเหรอเมื่อคืนที่ฉันส่งให้เธอ
โอ้ย
กลุ่มผู้ปกครอง
เธออาจจะโดนเด้ง
ไม่ฉันงงกับคนที่ส่งรูปมาไม่เอาตัวนี้มาให้หน่อยสีเนี่ย เอาตัวเดียวพอสีดำมีเยอะแล้ว ดำมีหลายตัวแล้ว มีเยอะ
ที่เอามาโปรเพราะว่ามีเยอะ นะคะพี่
เหมาได้เด้อ ใครเหมาเยอะทักมา
เมาได้เมาไป
เก่งนะ
รีบซื้อก่อนพี่อุ๊ยลองปุ๊บไอ้นี่ขึ้นเลย
เห็นนะ
<laughs> ระบบแจ้งเตือนกรุณาถอดวิกผมและฟันปลอม
งงมาก
อ่ะหันพัดลมให้พี่ไหนครับ
ปีหน้าว่าไปทำผมสีเหลือง
เอาสิ
พี่เจนหนูไปทำผมสีเหลือง
เอาดิ
ฮะ
หนูจะไปทำย้อมผมสีเหลือง
เอาดิ
ผมที่ไหนมาทำอ่ะ
พี่เจนผมมันยังมีอยู่
เอาผมที่ไหนมาทำ
เจนนี่
มานะคุณพี่ขาโปรโมชั่นส่งท้ายปีเอาไปเลย 2,500 บาท ปกติ 3,000 บาท กางเกงยีนแฟชั่นผู้หญิงนะคะโอ้ย น้องแจ๊บค่ะคุณพี่ งานแบรนด์ก็มีให้ลุ้นกันทุกกระสอบเลยนะคะ คุ้มนะพี่ลดไปลูกละ 500 บาทนะคะ เขาจะเป็นงานคละไซส์ประมาณ 26 ถึง 32 บวกลบค่ะ รวมแบบรวมทรงเลยนะ ขาม้าขาเดฟขากระบอกขาบานนะคะ อันนี้เกรซค่ะ งานบงงานแบรนด์พี่ๆเจอก็ไปคัดแยกกันทำกำไรอีกทีนะจ๊ะ ตัวไหนสวยมากขายแพงหน่อย ตัวไหนสวยน้อยขายราคาลดหลั่นกันลงมา แบรนด์อีกแล้วจ้าอุ้ยตัวนี้ป้ายห้อยอยู่เลยอะทุกคน แล้วเป็นแบรนด์ด้วยค่ะคุณพี่ สิ่งที่ต้องลุ้นคือแบรนด์ แต่ที่ไม่ต้องลุ้นคือความสะอาด เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียเขาน้อยนะจ๊ะ ยิ่งรีดยิ่งสวยนะ บอกเลยใครยกกระสอบไปแล้วต้องรีดเท่านั้นนะจ๊ะ ต้นทุนต่ำกำไรดีคุณพี่รุ่นนี้นะ สมมุติว่าใครที่ขายตามโรงงานที่มีแบบน้องๆพม่าพี่เขาจะชอบทรงแบบนี้นะ ขายง่ายๆไปเลยค่ะพี่ตัวละ100ตัวละ80อะไรก็ว่ากันไปนะ
ประมาณ
เนี่ย เห็นไหมเขาจะชอบขาเดฟๆแบบนี้แหละน้องๆพม่าน่ะ
สีดำมีด้วยนะแบบบางคนอยากได้ยีนสีดำอ่ะอืม
ยีนดำ
ในกระสอบก็มีด้วยนะสีดำ
ใครรับรีวิวส่งฟรีเหมือนเดิม
โอ้ลดแล้วลดอีก
เออลูกค้าเหรอ
อืม
ลูกค้าซื้อทีละ20ลูกยังไม่ได้เลย
ยังไม่ได้เลยเอ้ยเดี๋ยว
ร้องไห้ละทักไปสิ
ทักไป เดี๋ยวทักไปหาก่อน
Hello my friend. Hello everybody.
รุ่นนี้ส่งออกต่างประเทศ
ฉ่ำนะบอกให้
ตลอดนะอืม
ฉ่ำนะเออ
อืม รวมทรงเลย ไปหากางเกงยีนขายาวผู้หญิงเอาเลยค่ะคุ้มมากเลย โอ้โห เนี่ย สวย
มันถ้ารีดแล้วมันสวยพี่เอาจริง
อืม
มีทั้งเอวกลางเอวต่ำเอวสูงคละกันไปนะ45 โลนะคะจะได้ประมาณ100ตัวบวกลบเลย
ตกตัวละ25 บาทคุณพี่
อุ้ยถูกมาก ต้นทุนถูกมาก ใครชอบพวกงาน skinny งานขาเดฟเยอะๆนะเอาป้ายนี้เลยเนาะมันออกเยอะนะ
อันนี้ค่ะเดฟ
มันติดพวกขาเดฟค่อนข้างเยอะเลยอะป้ายเนี่ย 2,500 นะพี่ใครเหมา10ลูก อะไรก็ทักกันมาได้นะเดี๋ยวแบบลดให้อีกนะจ๊ะนี่เอวสูงเห็นไหม ยีนสีก็มีปะปนบ้างนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นยีนเนี่ยธรรมดายีนเข้มยีนอ่อนนะ พี่รับรีวิวแจ้งได้เลยนะคุณพี่นะไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะใครอายไปพิมพ์รับหลังไมค์นะ ใครเขินใครอายอะนะ
นี่เราคงไม่กล้ารับหน้าไหมหน้าใหม่อุ้ยสวย สีเข้มมากเลยตัวนี้ โอ้โหดูดิ ว่าอย่างดีเลยสีดำใส่ทำงานได้
สีดำ ลูกค้าจะเข้ามาเอาฮูดนก2ลูก
อะไรวะ
เลทนิดนึง6โมง โมง 10 20
อืมสีดำ
พี่สมมติใครจะเข้ามาโกดังแบบว่ารถติดเงี้ยไม่เกิน 6:30 พี่ทักมาบอกก่อนนะ
โอ้ย
อะไรจาม
หายใจไม่คล่อง เออดูดิสวยอืม
ทรงดีนะ ขอแบบคนขายงานคละไซส์ไม่ใหญ่มากนะคะ
อืม ทรงสวยนะสีบลูสวยๆอืมเนี่ยฉันเป็นคนที่ชอบสีบลูนะเห็นปะ
ฉันก็ทรงสวย บลูยีน
มันใส่กับเสื้อผ้าได้ทุกสีนะอืม
หลากหลายเนาะ
เนี่ยสีนี้สวยอืม
สีดำก็เลิศนะเอาจริง สีดำก็เลิศจ้ะแม่ พวกสาวๆโรงงานอ่ะชอบนะ โปรถึงเมื่อไหร่ยังเลยคุณพี่ยังไม่รู้เลย เพิ่งโปรวันแรก
ให้อุ้ยดูดิ
โปรปีใหม่
ขาแบบอันนี้
รับรีวิวได้นะ ส่งฟรีได้ทุกตัวนะจ๊ะ โปรวันแรกนะ โปรส่งท้ายปีต้อนรับปีใหม่ เอาไปต่อยอดทำทุนกันนะจ๊ะ
ดูสิ คุ้มนะพี่พี่คัดเอาสัก50ตัวสวยๆอ่ะขายตัวละ100อ่ะก็ 5,000แล้วอ่ะอีก50 ตัวเอออีก50ตัวมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่พี่ก็ขายถูกไปเลยตัวละ
5,000 กำไรแล้วถูกแล้ว 59 2ตัวร้อยก็ได้
ใช่ตัวละเท่าไหร่ก็ได้แล้วอ่ะดูดิ
เพราะเราได้กำไรตั้งแต่แบบ
อืม
แรกๆแล้วนะคะ เนี่ยทรงบางตัวเป็นเอวยังยืดสวยมากเลย เนี่ยบางตัวเอวเนี่ย24 26เนี่ยพี่ เอวสูงเนี่ย บอกแล้วมันคละไซส์นะ3ตัวร้อยก็ได้นะ ถ้าเกิดแบบว่าอยากปล่อยไวๆอะเนาะ
อืมตัวตัวห่างแล้วอ่ะเออ
ตัวที่ไม่สวยอะ
อุ้ยสีเข้มๆเลยนะ โปรให้แล้วพี่ใครเคยซื้อ3,000
มาเอา2,500มา
อืม
มาแว่นมาเอาไม่ใช่พูดอะไรนะ แว่นมานี่มา แว่นมานี่มาแว่น แว่นไหนอะ
นั่นน่ะสิ นี่
แว่นไหน
อย่าให้รู้นะเออ จะพูดถึงใคร
นั่นสิเอาอะไรมาแคปล่ะทีเนี้ย
แว่นไหน ที่นี่ไม่มี
พี่รีวิวรับได้เด้อ
ที่นี่ไม่มีคนใส่แว่นนะ
ที่นี่ไม่มีคนใส่แว่นด้วย งานงอกละ
อุ้ย
อุ๊ย พี่เจนก็ใส่อยู่นะบางทีอ่ะ อ่ะ ใครรับแคปหน้าจอเลยจ้ะโปร 2,500 นะ